จะขออนุญาตเริ่มที่ประเด็นคำถามแรกโดยพี่พิมลพัฒน์นะคะ
ค่ะ
จ้ะ
ซึ่งในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นะคะ เป็นเกี่ยวกับประเด็นในร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตนะคะ ซึ่งในประเด็นแรกเนี่ยอยากทราบแนวคิดที่มาแล้วก็สาระสำคัญของร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิต รวมทั้งแนวทางและมาตรการในการจดทะเบียน คู่ชีวิตของกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะของ นานาอารยประเทศนะคะว่ามีหลักการอย่างไรคะ
คือต้องเรียนว่ากฎหมายคู่ชีวิตที่เราดำเนินการเนี่ยมันใช้เวลาดำเนินการมา ตั้งแต่ปีห้าสี่
ค่ะ
ห้าสี่ ห้าห้านะก็ก็คิดว่าสิบปีขึ้นน่ะ
ค่ะ
สิบปีแล้วนะเมื่อเมื่อตอนเราเริ่มทำงานเนี่ยเราทำงานร่วมกับสภา
ค่ะ
ก็คือตอนนั้นเป็นเรื่องที่ทางกรรมาธิการ รัฐสภากรรมาธิการกฎหมายรับเรื่องราวร้องทุกข์จากประชาชนว่าไม่สามารถไปจดทะเบียน สมรสได้ด้วยด้วยเหตุแห่งเพศ ที่เป็นเพศเดียวกัน มันก็เขาก็เลยมาร้องที่กรรมาธิการกฎหมายกรรมาธิการกฎหมายก็เชิญที่กรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ย เข้าไปร่วมพิจารณาแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน
ค่ะ
ทีนี้ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์ก็เลยตั้งแต่วันนั้นมากรมคุ้มครองสิทธิ์ก็เลยรับหน้าที่ในในการในเข้าไปแล้วเราได้นำเสนอว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องเอ่อควรจะมีกฎหมายที่รองรับสิทธิ์ของกลุ่มบุคคลหลากหลายทางเพศให้มีโอกาสในการก่อตั้งครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าในในเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยต่างชาติก็เริ่มมีหลายประเทศตอนนั้นยังมีอยู่ประมาณสักตอนเมื่อสิบปีที่แล้วจะมีอยู่ประมาณแค่ประมาณสิบ สิบตอนที่เราศึกษาอยู่มันจะตก สิบแปด สิบเก้า ประเทศที่ยอมรับแล้วว่าให้มีกฎหมายในการก่อตั้งครอบครัวของกลุ่ม แอล จี บี ที
ค่ะ
แต่ว่าประเทศไทยตอนนั้นถือว่าเป็นเรื่องใหม่แล้วก็เป็นเรื่องใหม่ในชาติอาเซียนตอนนั้นก็ยังไม่มีใครมี ก็ทำให้เราตื่นเต้นแล้วก็ร่วมทำงานร่วมกับตอนนั้นต้องต้องยอมรับว่าตอนนั้นเนี่ยเราทำงานเนี่ยเอ่อเราใช้เวลาแค่ ไม่ไม่กี่อาทิตย์เราก็สามารถยกร่างกฎหมายผ่านทั้งหมดสิบห้ามาตรา
อืม
ในสิบห้ามาตรานั้นน่ะเราเขียนแค่เรื่องของ เราเขียนแค่ให้รองรับของการก่อตั้งครอบครัวเท่านั้น
ค่ะ
คือนาทีนั้นน่ะ คำเรียกร้องของประชาชนที่มาถึงฝ่ายรัฐสภาเนี่ยเขาเรียกร้องเพียงแค่ว่าเขาไม่สามารถก่อตั้งครอบครัวได้เขาไม่สามารถใช้สิทธิ์ของความเป็นความเป็น คู่สมรสใน ในเรื่องจะเรียกชื่ออะไรก็ได้อะนะ
อืม
คู่สมรสคู่ชีวิตเนี่ยในเรื่องของการรับศพ การยินยอมให้รักษาพยาบาล เอ่อ เขายังไม่ได้เรียกร้องอะไรไปมากกว่านั้น คือเขาแค่ว่าเขาอยู่ร่วมกันมาใช้ชีวิตร่วมกันมาหลักสำคัญคือเขาเห็นแฟนเขาตายไปต่อหน้าเนี่ยแต่เขาไม่สามารถที่จะเซ็นให้เกิดการรักษาพยาบาลให้แฟนเขาได้ เนื่องจากเขาไม่ได้อยู่ในฐานะ ในในฐานะญาติ อย่างที่สองก็คือแฟนเขาตายเขาก็ไม่สามารถรับศพออกมามาเป็นกุศลได้ ต้องไปตามญาติที่เป็นญาติจริงๆมารับศพออกไปทำ และอย่างที่สามคือในเรื่องของที่กระทบมากก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจก็คือทางเศรษฐกิจเนี่ยเอ่อเขาก่อตั้งครอบครัวกันบางบางคู่เนี่ยเขาใช้ชีวิตกันมากกว่า สิบถึงยี่สิบ ปี เขามีบริษัทเขาทำงานร่วมกันมาจนกระทั่งบริษัทเติบโตก้าวหน้า แต่วันหนึ่งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียไปเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่สามารถที่จะประคองบริษัทต่อได้ เพราะไม่รู้จะประคองต่อในฐานะอะไร เพราะว่าตอนนั้นเขาเขาเขาก็อาจจะไม่ได้เตรียมพร้อม คือเราต้องบอกว่าคนที่รู้กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องการที่จะจะเอ่อแสดงความยินยอมให้ทำเรื่องทำนี่ทำนั่น คือในฐานะนักกฎหมายเนี่ย ถ้าคนจบกฎหมายเนี่ยก็อาจจะบอกว่าทำไมเองไม่ทำอย่างนี้ไว้ล่ะ ทำไมเองไม่ทำ พินัยกรรมไว้ล่ะ ทำไมเองไม่ทำจดสัญญาหุ้นส่วนไว้ล่ะอะไรแบบเนี้ย แต่เราก็ต้องบอกว่ายืนยันว่าในประเทศไทยใน หกสิบ กว่าล้านคนเนี่ย มันมีคนจบกฎหมายไม่ไม่ไม่มากพอ ไม่มากพอ เพราะฉะนั้นกลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่ด้อยสิทธิ์มาก พอด้อยสิทธิ์มากเนี่ย พอเขาเขาอยู่ร่วมกันมาแล้วอยู่ดีวันหนึ่งคืนนึงล้มโครมลงไปเนี่ย มันก็กระทบทำให้บริษัทเนี่ยล้มไปด้วย มันก็กระทบกับเขากับระบบเศรษฐกิจ เราก็เราก็คาดหวังเพียงแต่ว่าเราออกเพียง สิบห้า มาตรา โดยเอา สิบห้า มาตรานั้นนะไปโยงกับโยโยงกับเอ่อเอ่อประมวลแพ่งและพาณิชย์ โดยให้ประมวลแพ่งและพาณิชย์นะให้มาใช้ได้กับกลุ่มบุคคลหลากหลายทางเพศ และหลักสำคัญคือในที่ประชุมเมื่อคราวนั้นน่ะมันเป็นการที่ประชุมร่วม มันมีทั้งพรรครัฐบาลและพรรคฝ่ายค้าน ก็คือมีเอ่อคนที่ร่วมทำกันมาในแกนที่ทำชุดนั้นนะมีประชาธิปัตย์กับเพื่อไทย ซึ่งอยู่กันสองขั้ว แต่มามารวมกันที่จะผลักดันให้ประเทศไทยมีมีหลักการก่อตั้งครอบครัวของกลุ่ม แอล จี บี ที ซึ่งเป็นนิมินิหมายที่ดี ซึ่งเราคิดว่ามันสำเร็จ แต่แต่ว่าปรากฏว่า สิ่งสำคัญในที่ประชุมเนี่ยเรายืนยันว่าเราต้องการที่จะเป็นคู่ชีวิตมากกว่าที่เราจะไปแก้ประมวลแพ่งและพาณิชย์ในเรื่องของเอ่อ สมรส เพราะว่าเรายังมองว่าหลักสำคัญคือเรามองว่าเราจะออกกฎหมายที่เป็นทางเลือก กฎหมายทางคำว่ากฎหมายทางเลือกก็คือว่าเราจะออกกฎหมายคู่ชีวิตมา แล้วก็เป็นกฎหมายกลาง ใครอยากจะใช้ก็มาใช้ ใครไม่ใครไม่อยากมาใช้ ใครไม่อยากแสดงตัวตนว่าตัวเองเป็น แอล จี บี ที ก็ให้อยู่เป็นปกติไป ก็คือไม่ใช่ไม่ใช่กฎหมายไปบังคับ แล้วก็ไม่ไปกระทบกับสิทธิ์ของชายหญิงที่มีอยู่เดิม อันนี้คือเราเลือกคล้ายๆกับช่วงนั้นเราเลือกเดินทางสายกลาง แล้วก็ที่สำคัญก็คือเราเรียนรู้จากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นทุกประเทศ เขาก็เริ่ม แล้วเขาก็เริ่มก้าวเดินจากเอ่อไอ้พรบคู่ชีวิตด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น แต่พอ พอคราวนั้นเราพลาดตรงที่ว่าเราพลาดตรงที่ว่าเราทำร่วมกับพรรคการเมืองทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาล กฎหมายถูก เอ่อเอ่อสนับสนุนเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วพร้อมที่จะบรรจุเข้าสภา ปรากฏว่าเราถูกโต้แย้งจากฝ่ายภาคประชาสังคม เพราะว่าภาคประชาสังคมช่วงนั้น เขาไม่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้กับเราเลยแล้วภาคประชาสังคมในกลุ่ม แอล จี บี ที ก็มีหลากหลายมากเขาก็เกิดการแอนตี้ว่าสิบห้ามาตราเนี่ย เขารู้สึกว่าเขารับไม่ได้ เพราะว่าเขาแปลไม่ออกว่าเขาจะได้สิทธิ์อะไรบ้าง คือในฐานะกฎหมายเนี่ยเรายืนยันว่าสิทธิ์คุณได้เต็ม คุณได้สิทธิ์เท่ากับคู่สมรสปกติเพียงแต่ว่าเอาประมวลแพ่งและพาณิชย์เดิมมาแปลให้เข้ากับพวกคุณเท่านั้น แต่พวกเขาก็บอกเขาอยากเขียนให้เป็นกฎหมายของเขาโดยเฉพาะ ก็คือเขาสิบห้ามาตราเขาเขามองไม่เห็นว่าเขา เขาเขาได้ไม่ได้เขาอะไรยังไงเขาไม่เคลียร์เขาก็ขอขอค้าน ยังไม่ให้เอาเข้าสภาแล้วเขาบอกว่าเขาจะร่างกฎหมายฉบับภาคประชาชนมาเปรียบเทียบแต่เนื่องจากวิกฤตทางรัฐบาลก็คือรัฐบาลได้มีการรัฐประหารซะก่อนก็สภาก็ล่มไป อันนี้ก็คือที่มาที่ไปว่า ว่าความคิดริเริ่มของพรบคู่ชีวิตเนี่ยเกิดจากความร่วมมือจริงๆต้องเกิดต้องบอกว่าจริงๆเกิดจากเกิดที่สภาไม่ได้เกิดที่หน่วยงานต่างๆที่สภาเป็นคนเป็นคนดึงเราเข้าไปรับผิดชอบจนกระทั่งเราหลังจากนั้นก็ถือว่าเป็นภารกิจที่เราต้องเดินต่อแล้วเราก็เดินต่อเรื่องนี้มาสิบ สิบกว่าปี ทั้งเอ่อโดยโดยสภาอาจจะลืมไปแล้วว่าจริงๆเรื่องนี้สภาเป็นเจ้าภาพ
ค่ะแล้วที่อาจารย์บอกว่า สิบแปด ประเทศอะค่ะที่เราได้ศึกษามาค่ะเขามีแนวทางหรือว่ามาตรการอย่างไรในเรื่อง
ส่วนมากเขาก็เริ่มมาจากพรบคู่ชีวิตกันทั้งหมดนะครับเริ่มจากพรบชีวิต
ค่ะ
โดยให้ให้ทุกคนเริ่มยอมรับได้ก่อนว่าว่า เพศไม่ได้มีแค่สองเพศ
ค่ะ
มันมีชายมีหญิงแล้วก็คนที่ ยังยังยังไม่ใช่เพศชายและเพศหญิงซึ่ง เราก็เรียกกันคร่าวๆว่า แอล จี บี ที แต่ตอนนี้มันก็จะแบ่งออกมาเยอะขึ้นนะนะแต่ตอนนั้นยังเป็น แอล จี บี ที อยู่ ใน แอล จี บี ที เนี่ยในต่างประเทศเนี่ยมันก็จะเริ่มสตาร์ทจากตรงนี้ก็คือให้เขาเนี่ยมาสามารถที่จะจดทะเบียน คู่ชีวิตกันได้ แต่ต่อมาในหลายๆประเทศเนี่ยพอเขาเขาทดลองใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วเขาคิดว่าประชาชนเขารับได้แล้วหรือว่าเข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 า คล้ายๆกับว่ากฎหมายเขานิ่งแล้วพอพอได้แล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าช่วงที่ออกมาแรกๆก็มีประท้วงมีการ ประท้วงฆ่าตัวตายโบสถ์ก็ไม่ยอมรับในการจดทำพิธีให้อะไรก็มีแรงต้านเยอะ
ค่ะ
แต่พอนานไปแรงต้านนี้ก็เริ่มทุกคนก็เริ่มเข้าใจเพราะเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่เรามองเห็นอยู่แล้วก็คือเป็นสิทธิที่ทุกคนมองเห็นแต่อาจจะไม่ยอมรับมัน เพียงแต่ว่าเรากำลังทำให้เกิดการยอมรับพอต่างชาติเนี่ยเขาเริ่มจากตรงนี้แล้วมีการยอมรับแล้วเนี่ยเขาก็พัฒนาของเขาเนี่ยไปอีกระดับหนึ่งก็คือว่าให้ให้บางประเทศก็เพิ่มเป็นกฎหมายทะเบียนสมรสขึ้นมาก็คือให้จดเป็นทะเบียนสมรสได้ก็คือพัฒนาขึ้นมาอีก step หนึ่งบางประเทศก็ให้ใช้คู่กันไปเลย อันนี้ก็เป็นระบบวิวัฒนาการของกฎหมาย
ค่ะ ในประเด็นที่สองนะคะในทัศนะของท่านนะคะเห็นว่าร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตเนี่ยจะสามารถบรรลุวัตถุประสงค์ในการที่ส่งเสริมแล้วก็คุ้มครองสิทธิของกลุ่มบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศหรือไม่คะแล้วก็ มีประเด็นใดบ้างที่ควรได้รับการพิจารณาเพื่อเป็นการรองรับสิทธิ์ให้กับพวกเขาอะค่ะ
คือคือหลักสำคัญของของผมในตอนร่างเนี่ย ผมยังยืนยันอยู่ทุกครั้งในทุกเวทีว่าที่เราร่างพรบคู่ชีวิตเนี่ยด้วยความที่ว่าเราเห็นว่าในกฎหมายเนี่ยยังไม่มีกฎหมายฉบับใดที่พูดถึงกลุ่มคนที่เป็น แอล จี บี ที เพราะว่าหลักการร่างกฎหมายที่ผ่านมาตั้งแต่เราเริ่มมีการร่างประมวลกฎหมายหรือเปลี่ยนแปลงกฎหมายตั้งแต่รัชกาลที่ห้าเป็นต้นมาเนี่ยกฎหมายทุกฉบับเนี่ยยืนอยู่บนพื้นฐานของมนุษย์มีสองเพศ การที่ไม่มีกฎหมายฉบับใดเอ่ยถึงสิทธิ์เอ่ยถึงกลุ่ม แอล จี บี ที เลยทำให้กลุ่ม แอล จี บี ที เนี่ยไม่มีตัวตนอยู่ทางกฎหมายเลย เราคิดเรื่องพรบคู่ชีวิตเนี่ยด้วยเหตุว่าเราต้องการบทบัญญัติศัพท์ทางกฎหมายเพื่อให้ให้มีกฎหมายสักฉบับหนึ่งที่พูดตรงๆเกี่ยวกับ แอล จี บี ที เพื่อสร้างสร้าง สร้างโดเมนเนมหรือในทางกฎหมายหรือสร้างสร้าง พจนานุกรมทางกฎหมายเกี่ยวกับกลุ่ม แอล จี บี ที ขึ้นมาในในกฎหมายแต่ แต่ต้อง พอประวัติศาสตร์เนี่ยพอมันความต้องการของมนุษย์เนี่ยมันถีบตัวอยู่ตลอดเวลา อันนี้เป็นสิ่งที่ ราชการต้องเรียนรู้ให้มากก็คือว่า เมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยที่เรียนให้ทราบแต่ต้นเนี่ยว่าความต้องการเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยเขาต้องการแค่ว่าสิทธิประโยชน์ร่วมกันที่เขาอยู่ด้วยกันมา แล้วเขาให้เราอ่ะยอมรับในสิทธิที่เขาควรจะได้หลังจากที่เขาอยู่ร่วมกันมา แต่ตอนนี้มันไม่ใช่มันพัฒนาขึ้นไปว่า เออเขาเรียกร้องความเท่าเทียมกันซึ่งประเด็นเนี้ยมันไม่ได้ถูกคุยกันเมื่อสิบปีที่แล้ว มันเพิ่งมาถูกคุยคุยกันเมื่อประมาณปีกว่าๆเนี้ย ว่า แอล จี บี ที คือความเท่าเทียม แอล จี บี ที คือไม่ใช่มนุษย์กลุ่มที่สองที่เราจะพูดถึง แอล จี บี ที ไม่ใช่กลุ่มที่จะมาออกกฎหมายเฉพาะสำหรับกลุ่ม แอล จี บี ที เขาควรจะใช้กฎหมายเดียวกับชายหญิงทั่วๆไป อันนี้เป็นประเด็นประเด็นที่ส่วนราชการจะต้องทำการบ้านหนักมากเพราะว่าการการร่างกฎหมายทั้งฉบับหนึ่งของรัฐบาลเนี่ยมันใช้เวลา แต่ว่าความต้องการ ทางด้านต้องการให้กฎหมายมีผลเนี่ยหมายถึงว่าให้กฎหมายคุ้มครองเนี่ยความต้องการที่เนื้อหาในกฎหมายเนี่ยมันสูงขึ้น
ค่ะ
เอ่อการร่างเนี่ยมันไม่ทันกับมันไม่ทันกับความต้องการเพราะว่าสิบปีที่แล้วเราตั้งพื้นฐานอยู่แค่แค่ตรงนั้น
ค่ะ
แล้วในสิบปีที่ผ่านมาเรามีการแก้ร่างประมาณหกครั้งในหกครั้งเนี่ยเราถึงแก้มาขนาดไหนเนี่ยแต่มันยังยืนอยู่บนพื้นฐานว่าเราต้องการแค่เรื่องของการก่อตั้งครอบครัว
ค่ะ
เราไม่ได้คุยกันในเรื่องของของว่าเราเราต้องการความเท่าเทียม นาทีนี้บทบทบทวิเคราะห์ในทางกฎหมายที่เขาคุยกันในวงทั่วไปเนี่ยเขาไม่ได้คุยกันเรื่องของของก่อตั้งครอบครัวแล้วเขาไปว่าทำยังไงให้
ค่ะ เท่าเทียม
ให้ แอล จีบี ที เนี่ยเท่าเทียมกับชายหญิง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นบทบัญญัติในกฎหมาย L พรบคู่ชีวิตเนี่ยถ้าถามผมเนี่ยมันไม่ตอบกับความต้องการของประชาชนที่เรียกร้องความเท่าเทียมกันในกฎหมาย
ค่ะ
แต่ว่ามันเป็นการตอบสนองสำหรับความต้องการ ให้เกิดสิทธิ์ให้กับกลุ่มที่ยังยังสิทธิ์ที่ยังเข้าไม่ถึงก็คือเรา เราให้เราเราคล้ายๆกับแบบรัฐพยายามที่จะให้เต็มที่ที่สุดแล้วแต่ในเต็มที่ที่สุดแล้วที่เราให้ไปเนี่ย มันไม่ตรงกับโจทย์
ค่ะ
ที่ประชาชน อยากได้ประชาชนอยากได้คือความเท่าเทียมแต่รัฐจะให้คือคือ ให้สิทธิ์ให้ให้ให้สิทธิ์เท่าที่รัฐจะให้ได้ มันก็ยังคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วว่าความต้องการของประชาชนซึ่งซึ่งจะมีมากมีน้อยกับ กับ
และ
กับสิ่งที่รัฐบาลกำลังทำอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยจะเป็นเป็นปัญหาพอสมควรแล้วว่าพรบคู่ชีวิตเนี่ย
จะให้ค่ะ
เอ่อเรา เราจะต้องพัฒนา ออกไปอีกเพื่อให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มประชาชนหรือว่าเราจะเลิก ความคิดเดิมที่เราจะทำพรบ คู่ชีวิตเพียงเพื่อก่อตั้งครอบครัวหรือเราจะมาทำกฎหมายให้ แอล จี บี ที มีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับชายหญิงอันนี้เป็นโจทย์ที่หลวงกำลังตกขบคิดกันอยู่
ค่ะ
ญาตสอบถามเพิ่มเติมได้ไหมคะ ถ้าสมมติว่าไอ้ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ประกาศมาหมายความว่าในอนาคตอะค่ะมันจะมีทางเลือกใช่ไหมคะว่าถ้าชายหญิงเนี่ยไปจดทะเบียนสมรสตามประมวลกฎหมายแพ่งก็คือเป็นการจดทะเบียนสมรสแต่ถ้าพรบคู่ชีวิตเนี่ยค่ะบางทีชายหญิงก็เช่นเดียวกันแต่อาจจะเป็นลักษณะ แอล จี บี ที ก็ได้ก็คือสามารถไปจดทะเบียนคู่ชีวิตก็ได้ใช่ไหมคะท่านคะ
คือคือโมเดลโมเดลกฎหมายไทยเท่าที่สภาออกโมเดลมาตอนนี้มันมีทั้งหมดสามโมเดล
ค่ะ
โมเดลแรกก็คือ เอ่อ แอล จี บี ที จดทะเบียนกันในกลุ่ม แอล จี บี ที ด้วยกัน
ค่ะ
พอเราเสนออันนี้เป็นภาครัฐเสนอภาครัฐก็เอาแค่นี้แต่พอเข้าไปเนี่ยในนามของของรัฐบาลฝ่ายประชาธิปัตย์เนี่ยประชาธิปัตย์เขาก็เสนอกฎหมายโมเดลที่สูงขึ้นมาอีกก็คือเขาเสนอให้ชายหญิงที่ไม่ประสงค์จะไปจดทะเบียนคู่ชีวิตเอ่อจดทะเบียนสมรสมาใช้ในทะเบียนคู่ชีวิตด้วยก็คือมีมีฟังก์ชันรองในกรณีที่เขาไม่ประสงค์จะไปผูกพันถึงขนาด
คู่ชีวิต ค่ะ
เอ่อเอ่อ สมรสก็คุณก็มาใช้คู่ชีวิตซึ่งมันเป็นสื่อให้เห็นว่า
ทรัพย์สิน
คู่ชีวิตนั้นมันไม่เท่ากับ สมรส ขนาดพรรคการเมืองยังมองว่ามันคือเลเวลที่ต่ำกว่าคู่สมรสเขาก็เลยสร้างเลเวลที่สอง ก็คือมีสามเลเวลละราชการก็คือต้องการให้เฉพาะกลุ่ม แอล จี บี ที จดกันเท่านั้นแต่ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ก็คือสูงอีกหนึ่ง
ค่ะ
step ก็คือให้ให้ชายกับหญิงมาใช้ เลเวลตรงกลาง
ค่ะ
แล้วส่วนของพรรคก้าวไกลก็เสนอที่จะใช้เลเวลสูงสุดเลยก็คือพัฒนา
เท่ากับชาย
ความเท่าเทียมก็คือให้ แอล จี บี ที ใช้สิทธิ์เดียวกับ
ชายและหญิง
ชายและหญิง อันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่ที่สาม สาม สามโมเดลเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่สภาแต่นาทีเนี้ยเมื่อร่างออกมาแล้วเนี่ยในที่ผ่าน ผ่านกรรมกรรมาธิการชั้นกรรมาธิการของสภาผู้แทนเนี่ยที่จะเข้าสู่ สภาวาระที่สองเนี่ยนะ มันก็จะเป็นโมเดลที่ของพรรคประชาธิปัตย์ฉบับหนึ่งกับโมเดลของ ของพรรคก้าวไกล ก็คือเหมือนการเป็นการแต่งงานของ แอล จี บี ที ซึ่งชายหญิงก็มาสามารถมีสิทธิ์ใช้ได้กับ อีกอีกฉบับหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของสมรสเท่าเทียม ซึ่งซึ่งก็อยู่ที่สภาว่าตกลงสภาจะยอมให้ผ่านทั้งสองฉบับไหมหรือหรือจะให้ผ่านแค่ฉบับเดียว อ่าคือคือจะให้แค่ฉบับนี้ก่อนแล้วค่อยไปพิจารณาสมรสเท่าเทียมไหมก็ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะออกมา รูปแบบไหน
แล้วก็ประเด็นสุดท้ายนะคะท่านก็เอ่ออยากจะให้ท่านได้กล่าวถึงบทสรุปแล้วก็ข้อเสนอแนะที่เป็นประโยชน์กับประชาชนและก็สภาในอนาคตนะคะที่จะพิจารณาวาระสอง
คือ คือถ้าสำหรับประชาชนนะในในฐานะผมผมเป็นคนร่างกฎหมายเนี่ย ผมว่า เออสภาน่าจะ ให้ความสำคัญกับ กับเวลาร่างกฎหมายเนี่ยคือคือเราสังเกตเห็นเนี่ย กฎหมายที่มาถึง เราเราผมทำกฎหมายมาหลายฉบับ และในกฎหมายเนี่ยเราผ่านผู้ทรงคุณวุฒิมากมายประดิษฐ์ตัวอักษรที่เลิศหรู ถ้อยคำที่ไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนแต่พอเข้าสู่ชั้นกรรมาธิการเนี่ยกรรมาธิการเนี่ยมาจากไหนก็ไม่รู้ แล้วก็มานั่งเขียนกฎหมายกันอยู่ในวงคน ยี่สิบกว่าคน หรือว่าคนวงคนแค่สิบกว่าคนน่ะแล้วก็ออกมาใช้กฎหมายบังคับกับคนเจ็ดสิบเจ็ดล้านคนเนี่ย เราไม่รู้เลยว่า ว่า ผลกระทบของกฎหมายกับ wording ที่คุณเขียนเนี่ยมันคืออะไรบ้างมันทำให้เห็นว่ากฎหมายบางฉบับที่ออกมามันก็จะประสบปัญหาประสบอะไรมากมายเพราะเพราะมันถูกเปลี่ยนถูกแก้ไขโดยไม่มีไม่ไม่ไม่มี ไม่มีการตรวจทานไม่มีการศึกษาไม่อะไรเลยยกตัวอย่างที่เราทำอยู่เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าพรบคู่ชีวิตกับพรบสมรสเท่าเทียมเนี่ยสมรสที่เข้าเท่าเทียมเข้าไปเนี่ยแทบจะร่างใหม่เกือบทั้งหมด แล้วก็ร่างกันในอยู่ชั้นคือคือคล้ายๆกับขอกฎหมายผลักเข้าไปผลักเข้าไปให้ได้ก่อนแล้วส่วนเนื้อหากอไก่ขอไข่จะเรียงอักษรตัวไหนขึ้นก่อนตัวไหนขึ้นหลังไปว่ากันในให้กรรมาธิการถ้าถามผมเนี่ยผมเห็นว่าทุกเรื่องเนี่ยมันควรจะ ให้ให้ก่อนที่คุณจะเสนอกฎหมายไม่ว่าจะเสนอฝ่ายฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลเนี่ย ถ้ามันก็ควรจะมีระบบให้ ให้ไปเข้า การเข้าศึกษามีการศึกษามีมีการยกร่างที่ผ่านคนที่เขา ที่นี่ก่อนแต่ไม่ใช่มาอาศัย อาศัยคนพกเดียวทุกวัน
กรรมาธิการ
สองฉบับแล้วที่ผมเจอ
ค่ะ
ที่ที่ทำอยู่แล้วออกมาเนี่ยด้วยกัน สองฉบับ
ค่ะ